วันนี้ประเทศไทยของเรามีสัดส่วนของ จี ดี พี ที่ใช้อยู่ในเรื่องของการขนส่งนั้นถึง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ถ้าเรามาว่ากันนะครับว่าทั้งหมดของธุรกิจขนส่งเรานั้นแบ่งออกเป็นรถที่ขนส่งนั้นมีสัดส่วนประมาณ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วไปทางน้ำประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทางรถไฟนั้นแค่ สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง แล้วทางอากาศก็ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ การขนส่งของเรานั้นวันนี้เราใช้พลังงานไปถึง สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณพลังงานทั้งหมดที่ใช้ในประเทศไทยเลยนะครับ มีมูลค่ากว่า สี่แสนล้านบาท และในแต่ละปีนะครับ เราต้องใช้เงินที่เกี่ยวกับเรื่องการขนส่งนั้นถึง หนึ่งจุดหก ล้านล้านบาทเลยทีเดียว แล้วเชื่อไหมครับว่าคนที่ใช้เรื่องเกี่ยวกับการขนส่งมากที่สุดนะครับ ก็เป็นธุรกิจขนาดเล็กนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามาดูนะครับว่าถูกที่สุดนั้นก็คงยังเป็นเรื่องของทางน้ำนะครับ ถ้าเกิดเรามาวัดนะครับว่าน้ำหนักหนึ่งตันแล้ววิ่งไปหนึ่งกิโลนั้นจะมีต้นทุนเท่าไหร่ ทางน้ำนั้นถือว่าแค่ห้าสิบสตางค์เท่านั้นเอง ส่วนทางรถไฟนั้นก็น้อยนะครับ ประมาณสัก บาทสามสิบแปดสตางค์ต่อหนึ่งตันต่อหนึ่งกิโล ส่วนรถยนต์นั้นสูงมากเลยครับ สองจุดหนึ่งเก้า บาท ต่อหนึ่งตันและหนึ่งกิโล ถ้าเรามาพูดกันอย่างนั้นก็เท่ากับว่าประเทศไทยนั้นเรากว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นเราไปใช้การขนส่งที่แพงที่สุดนั่นเอง การที่เราใช้การขนส่งที่แพงที่สุดนั้นทำให้ต้นทุน ของการพัฒนาประเทศ ต้นทุนของการผลิตสินค้านั้นแพงขึ้นครับ ตัวเลขตัวนี้เป็นตัวสะท้อนให้เห็นนะครับว่าเราไปเสียเงินไปเสียค่าใช้จ่ายในการ ขนส่งนั้นมากกว่าปกติแน่นอนครับวันนี้กำลังเกิดอะไรขึ้นในอนาคตประเทศไทยนั้นเราควรจะต้องมาวางแผนอย่างไร เพื่อที่จะทำให้เกิดความสามารถในการแข่งขันได้ครับอะไรก็แล้วแต่นะครับในเชิงธุรกิจในเชิงเศรษฐกิจนั้นถ้าเรารู้ว่าเราสูงเราต้องลดเต็มที่แล้วต้องลดทันทีมิฉะนั้นเราจะสูญเสียความสามารถในการแข่งขันครับ วันนี้มีข่าวขึ้นมานะครับว่าจีนนั้นสนใจที่จะสร้างรถไฟความเร็วสูงจากประเทศจีนครับเข้าไปสู่สิงคโปร์ นั่นก็คือเป้าหมายที่รัฐบาลจีนจะต้องทำให้ได้ เราจะใช้โอกาสนั้นอย่างไร แน่นอนครับวันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีครับ เมื่อภูมิภาคนี้กลายเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน มหาอำนาจทางเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นจีนเป็นญี่ปุ่นนั้นล้วนเข้ามาในการที่จะมาแสดงนะครับว่าใครจะสามารถได้งานอันนี้ วันนี้เราคงจะดูนะครับว่าใครนั้นจะทำได้ดีที่สุดและก็ถูกที่สุด นั่นก็คือเป็นสัญญาณนะครับว่าการรถไฟของประเทศไทยนั้นจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลง เพราะว่าในอดีตที่ผ่านมานั้นเราถือว่าล้าหลังมากครับ วันนี้การรถไฟแห่งประเทศไทยของเรานั้นจะต้องมาปรับปรุงตัวนะครับ จะต้องมาแก้ไขเพื่อให้ประเทศไทยของเรานั้นสามารถแข่งขันในระดับโลกได้